Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มาพบกับอุมีอีกครั้งนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคาบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะลูก อ่า ในวันนี้นะคะ อุมมีจะมาเฉลยแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ หลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วนู้นนะคะสองสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อุมมีได้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็นักเรียนหลายคนก็ส่งแบบทดสอบที่ทำเรียบร้อยแล้วมาให้อุมมีนะคะ ลูกในวันนี้นะคะ อุมมีจะเฉลยว่าข้อไหนถูกแล้วก็ผิดนะคะ ซึ่งอุมมีเคยบอกหลายๆครั้งแล้วนะคะ ลูกว่าการเฉลยแบบทดสอบของอุมมีนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะทำผิดก็ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ลูกถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็เป็นการ ฝึกทำข้อสอบนะคะ เพราะว่าในบางเรื่องในแบบทดสอบบางทีอุมมีก็ไม่ได้ไม่ได้สอนไม่ได้พูดหรือไม่ไม่มีในหนังสือนะคะ ลูกแต่เรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเหมือนเป็นความรู้รอบตัวนะคะ ที่เราเองควรที่จะ มีพื้นฐานบ้างนะคะ ลูกเผื่อว่าเวลาที่เราจะไปสอบอีกหน่อยนะคะ สอบโอเน็ตหรือว่าสอบคัดอะไรนะคะ ลูกหนูจะได้ชินในการทำข้อสอบนะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวอุมมีจะเริ่มนะคะ ลูกอุมมีจะเริ่มข้อแรกเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ลูกเดี๋ยวอุมมีจะให้คำศัพท์สำหรับวันนี้ก่อนนะคะ อักษรตัวแรกสำหรับวันนี้ก็คือ D นะคะ อักษรตัวแรกสำหรับวันนี้ก็คือ D นะคะ ลูกอ่ะโอเคนะคะ ข้อที่หนึ่งนะ เพราะเหตุใดเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกอ่าทำไมเราจึงทำไมเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกนะคะ ข้อที่หนึ่งโลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ข้อที่สองดวงจันทร์หมุนรอบโลกนะคะ ข้อที่สามดวงอาทิตย์หมุนรอบโลก แล้วก็ข้อที่สี่ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองอ่ะคำตอบข้อนี้คืออะไรคะลูก ทำไมเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกคะก็เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ลูกคำตอบก็คือกอไก่นะคะกอไก่นะคะ เหตุผลการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ จากทิศตะวันตกมายังทิศตะวันออก จึงทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางทิศตะวันออกแล้วก็ตก ทางทิศตะวันตกนะคะก็เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเองนะคะลูกทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกนะคะอ่าถัดไปข้อที่สองนะคะลูกอ่า ข้อสอบนะคะแบบทดสอบนะคะเหมือนกับที่อุมีเคยอธิบายที่ผ่านมานะเผื่อว่าบางคนยังไม่เข้าใจนะคะลูกก็คือถ้าใครตอบถูกให้หนึ่งคะแนนตอบผิดก็คือเขียนศูนย์มาเลยนะคะลูกแล้วก็นักเรียนก็วงกลมคำตอบที่ถูกต้องให้กับอุมีด้วยนะคะเผื่อว่านักเรียนเองนะคะใกล้จะสอบก็จะได้ไม่ต้องเปิดวิดีโอเพื่อมาทบทวนใหม่นะคะเราก็สามารถอ่านจากแบบทดสอบได้เลยนะคะลูกอ่าโอเคนะคะข้อที่สองนะเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นตรงศีรษะจะเป็นเวลาใดอ่าให้เราสังเกตนะคะลูกเวลาที่ดวงอาทิตย์ ขึ้นนะคะตรงกับหัวเราพอดีเลยจะเป็นเวลาช่วงไหนคะลูกหนึ่งเวลาเช้าสองเวลาเที่ยงสามเวลาเย็นแล้วก็สี่เวลาค่ำช่วงไหนคะที่ดวงอาทิตย์ อ่าตรงบนหัวเราเลยแล้วก็รู้สึกร้อนมากเลย เวลาไหนคะลูกคำตอบก็คือเวลาเที่ยงนะคะเพราะว่าดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ขึ้นสูงที่สุดในเวลาเที่ยงวันนะคะลูกอ่ะข้อที่สองนะคะตอบขอไข่นะคะลูกต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สามถ้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าอ่ะถ้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าโลกจะอยู่ในเวลาใดลับขอบฟ้าหมายถึงว่าอ่ะดวงอาทิตย์ตกแล้วไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะคะโลกจะอยู่ในเวลาใดหนึ่งเวลากลางคืนสองเวลากลางวันสามเวลาบ่ายแล้วก็สี่เวลาเช้าคำตอบก็คืออะไรคะข้อนี้ง่ายก็คือเวลากลางคืนใช่ไหมคะลูกพอกลางคืนเราก็จะไม่เห็นดวงอาทิตย์และทำให้มืดใช่ไหมคะลูกอ่ะเหตุผลก็คือเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนต่ำลงจนกระทั่งลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกนะคะตำแหน่งของโลกบริเวณนั้นเริ่มถูกคลุมด้วยความมืดเรียกว่ากลางคืนนะคะลูก ข้อที่สามตอบกอไก่นะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่เดี๋ยวก่อนไปข้อที่สี่อุมีให้อักษรตัวที่สองก่อนนะคะเมื่อกี้อักษรตัวแรกอุมีให้แล้วนะคะลูกอักษรตัวที่สองก็คือ A นะคะอักษรตัวที่สองคือ A อ่ะข้อที่สี่นะคะกลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้อ่ะเกิดขึ้นได้เพราะเหตุใดนะคะทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืนข้อที่หนึ่งแกนของโลกเอียงข้อที่สองดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองข้อที่สามดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเองนะคะข้อที่สี่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะข้อนี้ข้อที่ถูกก็คือข้อที่สี่นะคะข้อที่สี่นะเหตุผลเพราะปรากฏการณ์กลางวันกลางคืนนะคะเกิดขึ้นเนื่องจากโลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็โลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยนะคะลูกอ่ะก็โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลาเท่าไหร่คะยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะลูกพอแต่ว่าพอโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์หมายถึงหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะใช้เวลาสาม ร้อยหกสิบห้า วันหรือเท่ากับหนึ่งปีนะคะลูก อ่ะโอเคนะคะ ข้อที่สี่นะคะตอบงองูนะคะลูกต่อไปข้อที่ห้านะคะข้อที่ห้าคนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกทางทิศใดอ่าข้อนี้ง่ายๆเนาะคนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกทางทิศใดนะคะข้อที่หนึ่งทิศใต้และทิศเหนือข้อที่สองทิศเหนือและทิศใต้ข้อที่สามทิศตะวันตกและทิศตะวันออกข้อที่สี่ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกนะคะอ่ะ คำตอบข้อนี้นะคะง่ายๆก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนะคะตอบงองูเช่นเดียวกันนะคะลูกข้อที่ห้าตอบงองูนะคะเหตุผลโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกดังนั้นเราจึงเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและก็ตกทางทิศตะวันตกนะคะต่อไปข้อที่หกนะคะข้อที่หกทิศใดอยู่ตรงข้ามทิศเหนืออ่าทิศใดอยู่ตรงข้ามทิศเหนือนะคะเหนือใต้ออกตกนะคะทิศใหญ่ๆมีสี่ทิศนะคะหนึ่งทิศเหนือสองทิศใต้สามทิศตะวันออกสี่ทิศตะวันตกใช่ไหมคะลูกอ่ะทีนี้ทิศที่อยู่ตรงข้ามหมายถึงตรง นักเรียนเข้าใจคำว่าตรงข้ามใช่ไหมคะลูกอ่ะอีกฝั่งหนึ่งของทิศเหนือนะคะอีกฝั่งหนึ่งของทิศเหนือคือทิศอะไรนะคะลูกคำตอบก็คือทิศใต้นะคะทิศเหนือจะอยู่ตรงข้ามกับทิศใต้นะคะลูกถ้าเรามอง ถ้าเรามองอแผนที่ประเทศไทยนะคะจะมีภาคเหนือใช่ไหมคะลูกมีภาคใต้นะคะภาคเหนือกับภาคใต้ก็จะเป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะแล้วก็ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะลูกอ่ะคำตอบคือทิศใต้นะคะเหตุผลเพราะทิศใต้อยู่ตรงข้ามกับทิศเหนือและทิศตะวันออกก็อยู่ตรงข้ามกับทิศตะวันตกเสมอนะคะลูกแปลว่าข้อที่หกนะคะตอบกอไก่นะคะลูกต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะข้อใดเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาทิศอ่าสมมุติว่านักเรียนเข้าไปในป่าหรือไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวรีสอร์ทไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะคะลูกแล้วก็เวพอถึงเวลาละหมาดปุ๊บนะคะนักเรียนก็จะละหมาดใช่ไหมคะลูกแต่ว่าเราจะหันไปทางไหนล่ะอ่าเราเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเราจะละหมาดหันไปทางไหนเพราะเราก็ไม่เห็นกิบลัตใช่ไหมคะลูกเราอยากรู้ว่ากิบลัตอยู่ทางไหนนะคะเราก็ต้องใช้เครื่องมือนะคะลูกอ่าเครื่องมือที่เราจะใช้เนี่ยคืออะไรหนึ่งเทอร์โมมิเตอร์สองไม้บรรทัดสามวงเวียนสี่เข็มทิศ คืออะไรคะลูกคำตอบคืออ่าเราจะใช้เข็มทิศนะคะเพราะว่าเข็มทิศเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการหาทิศซึ่งตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะคะไม่ไม่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องพกตัวเข็มทิศนะคะลูกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในโทรศัพท์ของนักเรียนเองนะคะก็จะมีให้เราหาเข็มทิศได้นะคะลูกเราก็จะหายังไงเอ่ยเวลาเราจะละหมาดคะลูกเราก็จะหาเข็มทิศว่าฝั่งไหนอยู่ทางทิศตะวัน ตกใช่ไหมคะ อ่ะฝั่งไหนอยู่ทางทิศตะวันตกเราก็หันไปทางนั้นเพราะว่าทางนั้นก็จะเป็นทางที่ หันไปทางกิบลัตนะคะลูกแต่แต่ว่าแต่ว่านะคะแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราไปอยู่อังกฤษนะคะสหรัฐหรืออยู่สวีเดนอยู่ตรงไหนแล้วเราจะหันไปทางทิศตะวันตกตลอดไม่ใช่นะคะลูกเพราะว่าตำแหน่งที่เราหันไปทางทิศตะวันตกก็เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยกะบะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกของประเทศไทยนะคะเราจึงหันไปทางทิศตะวันตกแต่ถ้าเราไปอยู่อีกฝั่งโลกอีกซีกโลกหนึ่งนะคะเราอาจจะต้องหันไปทางทิศตะวันออกก็ได้นะคะลูกเพราะว่าเราจะต้องหันไปทางกลับบ้านนะคะไม่ใช่หันไปทางทิศตะวันตกนะคะอันนี้ก็ ต้องเข้าใจให้ดีๆนะคะลูกแยกแยะให้ได้นะคะอ่ะต่อไปนะคะข้อที่เจ็ดเมื่อกี้ตอบงองูนะคะลูกก็คือเข็มทิศนะคะต่อไปข้อที่แปดนะ ก่อนที่จะไปข้อที่แปดนะคะเดี๋ยวให้ตัวอักษรตัวสุดท้ายวันนี้มีแค่สามตัวนะคะอักษรตัวสุดท้ายก็คือ y นะคะลูกอักษรตัวสุดท้ายก็คือ y นะคะอ่ะหมดสำหรับตัวอักษรสำหรับวันนี้นะคะลูกอ่ะข้อที่แปดนะคะการที่เรามองเห็นสิ่งสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์ในด้านใดนะคะในในในช่วงเวลากลางวันนะคะลูกทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะคะเห็นบ้านเห็นต้นไม้เห็นแม่น้ำเห็นลำคลองนะคะแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นทำให้เราไม่รู้สึกกลัวใช่ไหมคะลูกเพราะเราเห็นเราเห็นทุกอย่างได้ใช่ไหมคะลูกแต่ว่าการที่เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้นั้นนะคะเกิดมาจากอะไรคะลูกดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะลูกซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ในด้านใดนะคะลูกหนึ่งพลังด้านพลังงานลมสองด้านพลังงานเคมีสามด้านพลังงานแสงและสี่ด้านพลังงานความร้อนอ่าคำตอบก็คือ ด้านพลังงานแสงใช่ไหมคะลูกอ่ะเพราะว่าพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยทำให้มนุษย์และสัตว์นะคะมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว นอกจากที่จะทำให้เรามองเห็นแล้วนะคะพลังงานแสงก็มีประโยชน์ใน อื่นๆด้วยนะคะลูกเช่นพืชก็จะใช้ในการสังเคราะห์แสงด้วยใช่ไหมคะ อ่ะโอเคนะคะสำหรับข้อที่แปดก็ตอบคอควายนะคะลูกใครถูกก็หนึ่งคะแนนใครผิดก็ ศูนย์นะคะลูกเดี๋ยวก็จะสรุปคะแนนให้กับอุมีด้วยนะคะข้อที่เก้านะคะลูกข้อที่เก้าถ้าโลกขาดดวงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าโลกขาดดวงอาทิตย์สิ่งมีชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไรถ้าโลกนี้ไม่มีดวงอาทิตย์ถ้าโลกถ้าสักวันหนึ่งนะคะดวงอาทิตย์ดับมองไม่เห็นดวงอาทิตย์แล้วนะคะลูกเราที่เป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกจะเป็นอย่างไรหนึ่ง กินอาหารได้มากขึ้นนะคะสองดำเนินชีวิตตามปกติสามไม่สามารถดำรงชีวิตได้สี่มีขนาดและรูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะข้อนี้นักเรียนน่าจะรู้เนาะถ้า เราไม่มีดวงอาทิตย์แล้วนะคะก็อาจจะถึงวันเกียรติของเราก็ได้นะคะลูกอ่าคำตอบก็คือเราก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะพืชไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้สัตว์ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะดังนั้นเราก็อาจจะเสียชีวิตลงในที่สุดนะคะลูกอ่ะเหตุผลที่ตอบว่าไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ก็คือถ้าโลกขาดดวงอาทิตย์นะคะสิ่งมีชีวิตบนโลกจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะเนื่องจากไม่ได้รับพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ดังนั้นอ่าดวงอาทิตย์จึงมีความสำคัญกับโลกไหมคะมีนะคะลูกอัลลอฮ์จึงสร้างดวงอาทิตย์มาให้เรานะคะเพราะว่าเป็นปัจจัยที่ สำคัญในการดำรงชีวิตของเรานะคะลูกอ่าข้อที่เก้าตอบคอควายนะคะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะอ่าข้อสุดท้ายข้อใดคือการถนอมอาหารโดยใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะลูกอ่าทีนี้เป็นประโยชน์ จากการจากดวงอาทิตย์นะคะในด้านของอ่าความร้อนนะคะลูกอ่าอะไรเป็นการใช้ประโยชน์จากดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งทุเรียนกวนไข่เค็มสองกล้วยตากหมึกแห้งสามไส้กรอกอีสานปลาร้าสี่มะม่วงแช่อิ่มลำไยอบแห้งอะไรที่ใช้ความร้อนจากดวงอาทิตย์ คะลูกคำตอบก็คือกล้วยตากหมึกแห้งใช่ไหมคะลูกเพราะว่ากล้วยตากกับหมึกแห้งนี้ใช้วิธีการตากแดดนะคะถึงจะแห้งนะคะลูกอ่ะเหตุผลก็คือกล้วยตากและหมึกแห้งใช้พลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ในการถนอมอาหารนะคะถ้าทุเรียนกวนกับไข่เค็มทุเรียนกวนก็กวนใช่ไหมคะลูกอ่ะใช้ความร้อนเราใช้เตาแก๊สนะหรือเตาถ่านก็ได้นะคะลูกไข่เค็มก็เป็นการหมักนะคะ ไส้กรอกอีสานก็หมักปลาร้าก็หมักนะคะลูกอ่ามะม่วงแช่อิ่มก็หมักลำไยอบแห้งนี้ก็ใช้อาจจะใช้ความร้อนจากแสงอาทิตย์หรืออาจจะเป็นการอบจากจากเตาอบก็ได้นะคะลูกอ่าโอเคนะคะสิบข้อนะคะสิบคะแนนใครได้เท่าไหร่นะคะอย่าลืมรวมคะแนนให้กับอุมมีด้วยนะคะแล้วก็ส่งคะแนนมาให้อุมมีด้วยนะอุมมีเฉลยเสร็จไม่ใช่ไม่ส่งคะแนนให้กับอุมมีนะคะหนูส่งคะแนนมาให้อุมมีด้วยนะคะลูกได้เท่าไหร่ไม่เป็นไรนะคะลูกขอแค่ให้หนูทำเองนะคะอ่ะ หลังจากนี้นะคะก็จบสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์นะคะนักเรียนก็สรุปส่งอุมีเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะก็จะขึ้นบทใหม่แล้วเนาะเดี๋ยวอุมีจะส่งท้ายสำหรับวันนี้ด้วยคลิปนะคะลูกอ่ะเป็นวิดีโอที่พูดถึงเกี่ยวกับอัลกุรอานกับ ดวงอาทิตย์นะคะลูกอ่ะก็ ในในวิดีโอนะคะก็จะกล่าวถึง การ การ โต้แย้งกันนะคะระหว่างศาสนาอื่นนะคะลูกแต่ว่า เราฟังแล้วเราจะรู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง จักรวาลนี้นะคะแล้วก็เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะคะลูกอ่าโอเคนะคะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะลูกจบบทนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวมีจะให้ดูวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะคะถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะอย่างไงอย่างยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวนะคะลูกอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
I am extremely delighted to be here, even though I am not a Muslim. In the Old Testament of the Bible, it is noted as that God created the day and night in the first day. After that, God created the sun and the moon. How is it possible for the day and night without the sun? Likewise, in Quran, it is mentioned that the sun rotates the earth. As per chapter twenty-one, verse twenty-two of Quran, God controls the universe. My doubt is as to whether God had mistaken when he creates the universe. I think the contents in the Bible and the Quran are against the science. Please explain.
Brother, can I have your name? And can you repeat what is about the Quran? I didn't hear it correctly. Your name first. And what do you mention about the Quran? Quran says that the sun rotates.
Quran in Surah number six, I think.
Quran number six, the sun rotates. You said twenty-one, twenty-two. Chapter twenty-one, verse twenty-two.
Chapter number twenty-one, verse twenty-two.
Verse twenty-two, that the sun rotates.
No, in Surah number six, I think. But in chapter twenty-one, verse twenty-two, God controls the universe.
Huh. So that goes against science, according to you.
Yes.
Brother asked a question. He said that he has read the Bible. He quoted a few verses of the Bible and of the Quran, didn't give the reference. He said that the Bible says that Almighty God created day and the night in the first day. What he's quoting is the first book of the Bible, the book of Genesis, chapter number one, verse number three. It says that Almighty God created the day and the night and on the first day. And further, if you read in Genesis chapter number one, verse number thirteen to nineteen, it says Almighty God created the sun on the fourth day. I'm giving the references also. So doesn't this go against science? I do agree with you, it goes against science. And I had a debate with Doctor William Campbell in U S A. Doctor William Campbell, he is a missionary and a medical doctor and got a P H D in writing a book against the Quran. And in that debate on the Quran and the Bible and the light of science, even I posed this question, even he couldn't answer. So I do agree there's a problem in the Bible. Now coming to your question, that the Quran says that Almighty God controls the universe. Regarding the Bible, yes, I do agree with you, Bible is against established science. Regarding a question that Quran says Almighty God controls the universe, you didn't say that sun rotates.
Ah, that, that's what I heard. Therefore, I'm asking you to repeat. Why aren't you repeating? I heard that. And he gave reference, chapter twenty-one, verse twenty-two. The reference is wrong. The real reference is, I, I'll tell you, I'll tell you. The real reference is Surah Anbiya, chapter twenty-one, verse thirty-three, not twenty-two. Verse thirty-three. Here's the Quran. I'm speaking from memory. I'm not a computer. I'll give the reply, brother. After I reply, whatever query you have, no problem, brother. You ask, brother, you ask the question, let me reply. After I finish my reply, you can ask another twenty questions. But you asked the question, I was listening to you carefully. Now you listen to my answer, and after I finish my answer, if you have any query you can ask, I will give you enough time. If chairman doesn't agree, I will request him to give you time because you are delighted to come here. We are more delighted that you are here. The brother said that the Quran says in Surah Anbiya chapter twenty-one, verse twenty-two, it's actually verse thirty-three, that the sun rotates. What is quoting in the verse of the Quran of Surah Anbiya chapter twenty-one, verse thirty-three, which says, Huwa allazi khalaqal layla wan nahara. It is Allah who has created night and the day. Wa shamsa wal qamar, sun and the moon. Kullun fi falaki yasbahun, each one traveling in an orbit with its own motion. And this mistake was even taken out by Taslima Nasreen. You know Taslima Nasreen? Heard of her? Ah, from Bangladesh. She said that if a book believes that the sun rotates around the earth, then how can we advance? So the Quran has to be changed. Nauzbillah. The problem is that a view should be changed and she should read the Quran correctly. The Quran says, Huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara. It is Allah who has created the night and the day. Wa shamsa wal qamar, the sun and the moon. Kullun fi falaki yasbahun. Each one traveling in orbit with its own motion. Nowhere does the Quran say that the sun rotates or revolves around the earth. Nowhere. What does the Quran say? The sun and the moon rotate and revolve. Nowhere does it say around the earth. The word earth is not there in this verse. It says, Huwa allazi khalaqa al-layla wan-nahara. It is Allah who has created night and day. Wa shamsa wal qamar, the sun and the moon. Kullun fi falaki yasbahun. Each one traveling in orbit with its own motion. When I was in school, I had learned that the sun was stationary. It did not rotate about its own axis. It revolved in the universe. The whole solar system is revolving. But I, when I passed my school in nineteen eighty-two, I had learned the sun was stationary, did not rotate. But this verse of the Quran says, the Arabic word yasbahun is derived from the word sabaha, which describes the motion of a moving body. If I use this Arabic word sabaha for a person on the floor, it will not mean he's rolling, it will mean he's walking or running. If I use this Arabic word for a person in the water, it will not mean he's floating, it will mean he's swimming. When Allah uses this word for a celestial body, it doesn't mean it is flying, it means it is rotating about its own axis. So Quran says the sun and the moon, besides revolving, they are also rotating about their own axis. When I read the verse of the Quran, I said, but I read in my school book, the sun does not rotate. Today science has advanced and we come to know we can have the image of the sun on a tabletop. And we see that the sun has got black spots. And these black spots take about twenty-five days to complete one rotation, indicating the sun takes approximately twenty-five days to complete one rotation. So what I learned in school in nineteen eighty-two, today science says it is wrong. Quran has mentioned this not twenty years back, fourteen hundred years back. What I learned in school twenty years back, The Quran says, what I learned is wrong. First I got a shock. But then when I did more research, I realized that the Quran is right. Quran is not wrong. My science book was wrong. And Taslima Nasreen, where did she put the word earth inside? I don't know. Does she know Arabic? Can she read English? English translation doesn't say that. She assumed that when the Quran says the sun revolves, it revolves around the earth. That's assumption. So her assumption is wrong. Alhamdulillah, Quran is not wrong. And I do agree with you that Allah subhanahu wa ta'ala, He controls this universe. That's the reason, according to Francis Bacon, Francis Bacon is a great philosopher, he said, little knowledge of science makes you an atheist, but in-depth knowledge of science makes you a believer in one God. Hope that answers the question.
Do you have another question, brother?
Brother, if you have any question, you're most welcome. If you have any counter question, you're most welcome, brother.
If you have a count.
We love you.
Sir, I'm not sure the chapter number,
No problem. I, I never criticized you.
but,
I just corrected you.
but I,
Did I tell?
but I,
I have to just tell the right thing. If you have given something wrong reference, if someone opened, I corrected you. I didn't say that you have to know by heart. Neither are you a computer, neither am I a computer.
but I think it is in the Surah number eight. I think the sun is rotating earth.
It's nowhere in the Quran. I'm telling you, the verse you're quoting is Surah Anbiya, chapter twenty-one, verse thirty-three. It's been quoted by Taslima Nasreen and hundreds of critics of Islam. Nowhere in Surah Anfal, chapter eight, does it say that the sun, nowhere in the Quran it says the sun rotates. The closest misunderstanding you can have, if you don't know Arabic or don't read the translation correctly, is Surah Anbiya. So your first reference was very close, only eleven verses difference. So your reference was right, chapter number was right, twenty-one. But the verse was not twenty-two, it was verse thirty-three. Here's the Quran.
No. Chapter number twenty-one, verse twenty-two. The God controls the universe.
Acha, now one more. The God controls the universe. That's what I'm telling you. Science hasn't advanced so far to come to know about the reality of Allah subhanahu wa ta'ala. I've given the talk, is the Quran God's word? And I've proved scientifically the existence of Allah subhanahu wa ta'ala. I would request one of the volunteers to present my video cassette to him. I would request Brother Ashraf that you can ask one of the volunteers. I'll give you a gift, a video cassette. Is the Quran God's word? Which has mentioned several scientific facts and has even proved scientifically the existence of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, today scientists, top scientists are not eliminating God. They are not, they're eliminating models of God. La ilaha. They are not eliminating God, but eliminating models of God. La ilaha illallah. You understand? So today scientists, top scientists in the world, they all believe in God. Most, some may have deviated, but most of them agree there has to be a creator. About the creation of the universe. Today science tells us, how did the universe come into creation? How? By the Big Bang, correct?
Yes.
Yes, very good. Big Bang. That today scientists, they tell us that first there was a primary nebula, the whole universe. Then there was secondary separation, a Big Bang, which gave rise to galaxies, which gave rise to stars, the planets, the sun, the moon, and the earth we live in. This is called the Big Bang. When did you come to know about this Big Bang?
twenty years back, thirty years back, forty years back, correct? Allah says in the Quran in Surah Anbiya, chapter number twenty-one, verse number thirty, Allah says fourteen hundred years ago, Allah says that do not the unbelievers see that the heavens and the earth were joined together. Do not the unbelievers see, anna samawati wal arda, that the heavens and the earth were joined together and we clove them asunder. So Allah says that the heavens and the earth were joined together and we clove them asunder. This Big Bang was today the scientists talk about is mentioned in the Quran fourteen hundred years back in a nutshell. Who could have mentioned this? That time science wasn't advanced. Who? The Creator. So like that I've given a full talk. You can refer to my video cassette of Quran Modern Science and is the Quran God's Word. Inshallah, inshallah, if you watch it with an open mind, you have to be convinced that there's one God and He is the creator of the universe.
Thank you.